สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงาน BWFC นะฮะ Banpresto World Figure Colosseum ตัวนี้จะเป็น Luffy นะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ <laughs> เป็นงานใหม่ตัวนี้จะมาอยู่ในชุดของภาควานโนถอดเสื้อนะฮะหน้ากล่องเป็นแบบนี้เลย ด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง โอเคเราจะมาแกะดูข้างในกัน ในกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นลักษณะของถุงถุงเดียวเหมือนกันนี่ จะมาเป็นทั้งหมด6ช่องนะฮะมีฐานอันนี้จะเป็นดาบ ตัวจะมาเต็มๆฮะแยกแขนแล้วก็หมวกแล้วก็หัวมา นี่เป็นลักษณะแบบนี้ จะมาแกะรีวิวดูข้างในกัน อันนี้ตัวฐานก็จะเป็นฐานใสตามปกติของ BWFC นะฮะ อันนี้จะเป็นดาบ อันนี้ก็จะเป็นตัวจะมาเป็นแบบ เต็มตัวนะฮะขาดแขนกับหัว <coughs> รายละเอียดตัวผ้านี้จะออกเป็นเลือดหมูนะฮะ ด้านหน้าก็จะมีไฮไลท์เป็นเหมือนแสงๆจะออกสีขาวๆอยู่ด้านบนตรงนี้ นิดหน่อยนี่ก็จะเป็นรอยปุรอยปะตามปกตินะฮะส่วนตัวกล้ามเนื้อด้านบนไม่มีไฮไลท์นะฮะมีรอยแผลเป็นอยู่ อันนี้ก็จะเป็นมือปกติ มีหมวก นี่ หมวก นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนหน้าของเขาฮะ นี่ หน้าปั้นได้สวยนะฮะตัวนี้ ลืมอันนี้ต้อง ใส่หมวกเข้าไปก่อนนะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ พอใส่แล้ว ซึ่งรายละเอียดต่างๆก็จะพอโอเคนะฮะตัวนี้ เรื่องการลงสีถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ลืมอีกชิ้นหนึ่งฮะลืมดาบ ตัวดาบนะฮะจะเป็นแบบแข็งๆ แต่ตัวปลายดาบนี้จะนิ่มๆนะฮะ อันนี้ใส่ จะมีรูอยู่ด้านข้างตรงนี้ใส่เข้าไปได้เลยนี่ ให้ดูอีกรอบนะ นี่ โอเค เราจะใส่เข้าไปในตัวกัน โอเค นี่ฮะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ก็จะเป็นฉาก Luffy ที่กำลังชี้หน้าใครสักคนหนึ่งผมจำไม่ได้ นี่ ความสูงของตัวนี้นะครับมันจะอยู่ที่20พอดีเลย 20 เซนตรงนี้ ก็จะเป็นไซส์ที่กำลังโอเคนะฮะในระดับของงาน BWFC ของเขาอยู่แล้ว นี่รายละเอียดถือว่าโอเคนะฮะตัวนี้นะฮะคนปั้นจะเป็นคนเกาหลี กับงาน BWFC ของเรานั่นเองนี่ ถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โอ้โหทอยของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ